สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มาพามาดูชวนชมต้นนี้นะครับ ผมรีวิวนั่นแหละนะครับต้นนี้ห้าร้อยบาทยังไม่ไปนะครับนี่นะครับนี่สวยงามนะครับต้นนี้นะครับ ดอกสวยงามมากนะครับ อ่า เพียงแต่มันออกดอกไม่ออกดอกมาแล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะดอกเหี่ยวดอกแห้งนะครับ เยอะเกินนะครับ นะข้างบนเห็นไหมดอกมันแห้งนะครับเนี่ยเห็นไหม ดอกไม่สวยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะเนี่ยที่จริงมันสวยนะครับนี่นะครับ นี่ อ่ะนะครับต้นนี้ก็ราคาเดิมนะครับห้าร้อยบาทส่งฟรีนะนะครับห้าร้อยบาทส่งฟรีถอนส่งนะครับ ผมต้นใหญ่อยู่นะครับอ่า มาดูต้นนี้โอ้โหดอกไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ธรรมดานะครับ ผมนี่ออกสีชมพูอย่างนี้นะหวานแหววเลยนะครับนี่ นะผมชอบนะครับไอ้ดอกนี้นะครับ มันหวานดีนะครับ แต่ว่า โอ้โหทำยังไงมันถึงจะได้เห็นดอกแบบเต็มๆต้นสักทีเนาะนะครับ มันก็ อย่างว่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งแต่ผมจะรีวิวให้ดู นะครับ มันเจอแมลงเยอะนะครับ นี่ นี่นี่ต้นนี้ทรัพย์เศรษฐีเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับต้นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ เมื่อมือผมอาจจะดำหน่อยนะครับ <laughs> ปลูกปลูกนู่นปลูกนี่มานะครับเห็นไหมนะครับ เหมือนกันนั่นแหละนะครับนี่นะครับต้นนี้เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ราคาเดียวกัน นะครับโขดใหญ่เหมือนกันพอๆกันเลยนะครับนี่ เต็มกระถางสิบนิ้วเลยนะเพียงแต่ยังไม่ได้ขึ้น กระถางสิบสองนิ้วนะครับ อืม นะครับต้นนี้ดอกดอกทีดอกดอกเยอะด้วยนะครับ อ่ะ คุณพี่ถามมานะครับ ว่า <laughs> สว่างสว่างอำไพสว่างเนตรมีไหมนะครับโอ้ผมก็หาไม่เจอนะครับ พอดีไอ้ต้นเนี้ยนะครับ มันยอดไม่สวยเนาะนะครับผมก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูต้องขออภัยด้วยนะครับคุณพี่นะครับเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ ยอดมันไม่สวยนะครับ ผมว่ามีอยู่ครับ แต่ว่ายอดไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า นะไอ้ต้นนี้นะครับ ยังไม่มีใครชอบแบบนี้ต้นเนี้ยโอ้โหดอกสวยนะนี่ครับ ต้นนี้ดอกสวยนะครับนี่นะครับ ไม่มีใครชอบเหลือเพียงแต่ดอกอื่นมันไม่สวย อันนี้คือให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยนะครับนะ เอาง่ายๆนะครับ ผมก็คือถ้าท่านซื้อถึงแม้จะดอกสวยไปนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ ผมให้เวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ดอกมันจะโรยลา เพราะว่าเขาถอนส่งนะครับ ส่งทั้งกระถางก็ช่างนะครับ ถึงจะส่งทั้งกระถางไปนะครับ มันไปถึงท่านนะครับ ดอกมันก็ร่วงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศปรับภูมิอากาศทุกอย่างนะครับ มันปรับตัวหมดนะครับ ดอกมันก็ร่วง ถ้าท่านซื้อไม่สวยไปเนี่ยท่านได้เห็นดอกว่าไอ้ดอกนี้แหละนะครับ แล้วก็ได้ราคาถูกไปนะครับ ได้ราคาถูกไปเนี่ยนะครับ ท่านเอาไปปลูกเสร็จปั๊บนะครับพอปลูกเสร็จปั๊บแล้วท่านก็ตกแต่งยอดหน่อยนะครับ อ่า แล้วดอกมันออกมาใหม่เนี่ยนะครับ มันจะบานทนนะครับคราวนี้นะครับ อ่า อันนี้คือ อันนี้คือจริง ๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะนะครับ อ่า ไม่เชื่อก็ลองถามคนที่ซื้อมาแล้ว ดอกสวยๆดูนะครับแล้วเวลาถึงเวลาแล้วมันเป็นยังไง <laughs> แต่ก่อนผมก็เคยขายนะครับไอ้ดอกสวยๆดอกเต็มต้นเลยนะครับแต่ก็ผมก็แนะนำนะครับผมก็แนะนำทุกครั้งว่าถึงจะซื้อดอกสวยไปมันก็โรยลานะครับมันก็ร่วงนะครับแป๊บเดียวมันก็ร่วงนะครับอ่า นะ นี่สีแดงอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับแดงสวยงามมากเลยครับตอนนี้นะครับนี่ อ่า ใครสนใจก็ทักมานะครับกระถางสิบสองนิ้วทรงเตี้ยนะครับนี่ นะครับบังซะละ อย่างนี้นะครับนี่ ทรงเตี้ยนะครับตัดยอดไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ อืม ต้นไหนอีกเอ่ย ต้นนี้ ต้นนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ อ่าสี่ร้อยลมส่งเอาไปเลยสี่ร้อยลมส่งนี่ต้นนี้นะ นี่ถือว่ามันมีตำหนิตัวนี้นะครับ อ่ามีตำหนิหน่อยแต่ว่าโขดใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางให้ดูถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางให้ดู นะครับตัวนี้นะ แดงแดงแดงดีจริงๆเออมีต้นไหนอีกเลยต้นนี้ยังไม่ไปดอกเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไรนะดอกเหี่ยวก็เก็บไว้นะครับผมฮะเออ เก็บไว้กันก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นสีขาวดูทุกวันแต่ต้นสีขาวเนี่ย เออ มีนกนกจิกนกอะไรก็มีนะท่านผู้ชมนะครับนี่ นะครับ ผมจะพาไปดูนะ วันนี้ปลูกมะเขือเอาขี้ไก่มาใส่ ขี้ไก่นี่มัน มันมีมันเหม็นนะ นะครับแล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะครับถ้าเกิดว่า มันมีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมันมีโซดาไฟครับที่เขา ที่เขาใส่นะครับถ้าใส่เยอะๆมันก็เป็นอันตรายเหมือนกัน อันนี้ผมก็ใส่โรยๆนิดๆอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นแกบเก่านะครับนี่เป็นแกบเก่านะไม่ใช่ขี้ไก่นะ เนี่ยส่วนขี้ไก่จะเป็นอันนี้ดำๆเนี่ยโรยๆไป สีขาวนะครับนี่จะบานเต็มต้นแล้วเด้อนะครับ แปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับขาวทั้งต้น อืมแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ อะไรชื่ออะไร เนี่ยบัวชมพูป่ะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับนี่ดูนะ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับผมนี่ ดอก ตูมเต็มต้นต้นนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยวันนั้นผมบอกเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โขดใหญ่เนี่ย นะครับอ้าวถือว่าโขดใหญ่อยู่นะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ อ่า แล้วมาดูตัวนี้ อ่าเมื่อวานก็ราคาเดียวกับเมื่อวานเนี่ยนะครับเนี่ยลองดูนะลองกลับไปดูเมื่อวานนะเนี่ยดอกอย่างนี้นะ กลีบ ดอกเป็นสีชมพูเป็นตัดขอบด้วยสีชมพูนะ ดอกสีขาวๆนะครับตัดขอบด้วยสีชมพูออกจากหยักหน่อยนะครับนี่ สวยงามนะครับผมมันไม่ได้ขาวเลยสักทีเดียวนะ นะครับ เมื่อวานบอกเท่าไหร่ไม่รู้ สองร้อยบาทนะใช่ไหม สองร้อยบาทรวมส่งไอ้ต้นนั้นสามร้อยห้าสิบรวมส่งหรือประมาณนี้นะนะครับ อ่ากลับต้องกลับไปดูเมื่อวานนี้นะครับผมรีวิวไป อ่าต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้มีคนรับไปแล้วนะครับ นี่บานเต็มต้นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ยังไม่มีคนรับไปนะนี่ ดอกต้นนี้นะนะครับ สวยงามนะครับ ไอ้ดอกเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าบานเต็มต้นเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเพียงแต่มันมันบานไม่เต็มต้นเฉยๆนะครับเนี่ยมันมีดอกเสียเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับขวดสวยๆเนี่ยนะครับ นี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันส่งฟรีนะนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆนี่นะนี่นะ สิบสองนะครับ ผมสิบสองนิ้วนะครับ ผม อ่า แล้วคราวนี้ เอ่อต้นไหน เขาเรียกว่าต้นไหนไง อ่าสีชมพูสีชมพูชมพูทรัพย์เจริญนี่นี่ชมพูทรัพย์เจริญ ชมพูอะไรเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับชมพูทรัพย์เจริญ อ่าร้อยเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ เนาะไม่รู้จะรีวิวอะไรอีกแล้วเนี่ยก็มีประมาณนี้ <laughs> นะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ ผม เออเอาเอาโอเคนะครับผมศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่รีวิวไม้เดิมๆให้ท่านดูอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อนะครับ เดี๋ยวจะมี เทคนิคอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็จะเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็อ่ะเนาะตอนนี้ก็รีวิวให้ดูก่อนนะครับ ดูนี่แดงกระดุมซับผม เออ เสียบไป ทั่วเลยนะนะครับ โอเคครับผม หลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ